ยุ้ย ญาติเยอะโผล่กลางเฟซบุ๊กหลังแพรรี่ถูกลีน่าจังกระชากวิกต่อหน้าสื่อ กลายเป็นดราม่าร้อนระอุในโลกโซเชียล เมื่อแพรรี่ไพรวัลย์นั้นได้ไลฟ์สดกลางดึกเดือดจัด หลังถูกลีน่าจัง นั้นดึงวิกผมจนหลุดระหว่างถ่ายทำรายการของพิธีกรดัง มดดำคชาภา จนชาวเน็ตต่างเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากมายว่าการดึงวิก แอล จี บี ที มันคือการเหยียดหยาม เหมือนผู้หญิงโดนเปิดกระโปรง โดยช่วงหนึ่งในไลฟ์เธอได้กล่าวว่า อยู่ดีๆ มากระชากวิกเราถือเป็นการหมิ่นศักดิ์ศรี คุณมีสิทธิ์อะไรมาดึงวิกดิฉันดิฉันทำงานอยู่และต้องไปถ่ายงานต่อซึ่งจังหวะกอดนั้นอยู่ดีๆ ก็มากระชากวิกออกจังหวะนั้นรู้สึกแยะระดับสิบเดินไปห้องน้ำก็ฮึดฮึดอยู่ในใจ ตอนนั้นความรู้สึกมันเสียแล้วอยากกลับตอนนั้นเลย แต่ด้วยความที่มดดำให้เกียรติเชิญเราไป ก็ยิ้ม บอกว่าไม่เป็นไร แต่ความรู้สึกแย่มากไม่มีใครตลกกับการที่ตัวเองถูกทำให้อับอายต่อหน้าสาธารณชน อีกทั้ง แพรรี่ นั้นก็ได้โพสต์คลิป พร้อมระบุข้อความว่า ลงไว้เป็นอุทาหรณ์ว่า ไม่ควรทำตัวต่ำแบบอีป้าคนนี้นะคะ งานนี้นักร้องตัวแม่อย่าง ยุ้ย ญาติเยอะ นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วโผล่กลางเฟซบุ๊กหลัง แพรรี่ ถูก ลีน่าจัง กระชากวิกผมต่อหน้าสื่อโดยเธอนั้นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เกินไปถ้าไม่ให้กำลังน้องค่ะ รักแพรรี่มากมายมาตลอดนะคะ